จะเทศ ส่วนอวัยวะในตัวของเรานี่แหละ ให้ฟัง พระพุทธศาสนา ไม่ได้สอนที่อื่น สอนในตัวของเรานี่เอง <coughs> คือว่าอยู่ใกล้ๆเรา เห็นอะไรของใกล้นิดเดียวก็เลยไม่ เอาใจใส่ <coughs> แท้จริงของใกล้นี่แหละ มันเสียหายมากมายก็ของใกล้นี่แหละ ถ้าของใกล้ๆมันเสียหายมันก็ เลยของใหญ่โตทางกว้างขวาง เสียหายไปตามๆกัน <coughs> เมื่อสอนของใกล้ควบคุมของใกล้ได้แล้ว อันส่วนอื่นๆนอกนั้น กว้างไกลออกไปจากตัวของเรา ก็รักษาง่าย ถึงของภายนอกรักษาไม่ได้แต่ขอให้รักษาภายในเถอะ ก็เป็นอันเรียบร้อยดีเหมือนกัน <coughs> พระพุทธองค์สอนคนเดียวในโลกอันนี้ที่ให้รักษาตัวของเรา คือรักษาหูตาจมูกลิ้นกายใจ มนุษย์ชาวโลกไม่มีใครสอนหรอก ที่สอนกันมานั้นล้วนแล้วแต่ ออกจากธรรมคำสอนพระเจ้าทั้งนั้น ชาวโลกเห็นว่าเป็นการ ผูกมัดรัดตัว ไม่ให้กระดุกกระดิกได้ เป็นการยาก ที่จะรักษาได้ ถ้าปล่อยตามเรื่องตามราว เป็นของสบาย ได้รับความสุข แต่แท้ที่จริงแล้ว พระพุทธองค์สอนว่าเราสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นของดีแล้ว ถึงอะไรกระทบมันก็ไม่หวั่นไหว ส่วนที่ไม่ได้รักษาตามชาวโลกเขา เห็นว่าสบาย ถ้าหากรักษาไม่สบาย นั้นเป็นการบีบบังคับ ต่อยตามเรื่องตามราว แต่มันก็เดือดร้อนอยู่ทุกระยะ ไม่มีการสงบเลยสักที <coughs> พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า จักขุนาสังวโรสาธุ สาธุโสตายสังวโร คานายสังวโรสาธุ สาธุชิวหายสังวโร กายายสังวโรสาธุ มนสาสังวโรสาธุ สัพพัทธสังวโรภิกษุ ท่านว่าอย่างนี้ คือว่าสำรวมตา สำรวมหู สำรวมจมูกสำรวมลิ้นกายกาย สำรวมลิ้นสำรวมกาย สำรวมใจ สิ่งทั้งปวงหมดสำรวมหมด <coughs> ตาถ้าหากไม่สำรวม โดยส่วนมาก ส่งไปภายนอก เห็นรูปเห็นเสียงเห็นรูป แล้วก็ไม่ต้องสำรวมละ มันก็พุ่งออกไปนอกมันเห็นรูป รูปดีก็ชอบใจรูปไม่ดีก็ไม่ชอบ ท่านว่าตาเหมือนกับงู หูเหมือนกับจระเข้ คือว่าธรรมดาตานั้นต้องสอดส่อง ไปในที่ต่างๆโดยส่วนมาก สอดส่องไปในที่ลี้ลับ ท่านเปิดเผยแล้วไม่อยากดูหรอกดูแต่ลี้ลับ สิ่งมันลี้ลับมันชอบดูนัก เดี๋ยวมันส่งไปนอก <coughs> ส่งไปเพ่งโทษ ความไม่ดีไม่งาม ความผิด ทุกสิ่งทุกอย่าง เพ่งไปทางนอก นั่นมันมีความสุขที่ไหนล่ะมันเพ่งอย่างนั้น นี่ถ้าความเดือดร้อนเนี่ยภายใน หาความสุขสงบไม่ได้ <coughs> เพราะเหตุนั้นแหละ ผู้ที่ต้องการหาความสงบสุข จึงต้องระวัง ต้องระวังด้วยทางกายวาจาใจ ระวังตาซะก่อน ระวังตาอย่างเดียวซะก่อน ระวังเป็นส่วนๆไป เป็นอย่างๆไป ไม่ใช่ระวังไม่ให้เห็น โดยจนมากมันเห็นอยู่แล้ว มันต้องส่งออกไปเพ่งออกไป เพื่อโทษคนอื่น ไม่ใช่เพ่งโทษตัวเอง มองดูไปเพ่งออกไปต้องเพ่งโทษเขา ต้องเพ่งโทษคนอื่นทั้งนั้นเนี่ย จับผิดพิรุธ โดยประการต่างๆ เขาไม่รู้สึกเลยสักหน่อยสักหน่อยเดียว แต่เราเพ่งโทษ มันมีพิษอย่างนั้นมันมีพิรุธอย่างนั้น มันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้อะไรเพ่งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันตัวเขาเองนะไม่รู้เรื่อง เขาก็อยู่เฉยๆธรรมดานะ แต่เพ่งแล้วก็มาเดือดร้อนเราเองละค่ะนี่ มีความรักก็เกิดความ ให้ความยินดี ร้อนขึ้นมาภายใน มีความโกรธก็เกิดร้อนขึ้นมาภายใน ความไม่ดีไม่งามก็เกิดความร้อนขึ้นมาภายใน ให้เพ่งทางความไม่ดีไม่งาม ความดีความงามก็ ร้อนเพราะเหตุความดีนั่นแหละร้อนความดีหายาก คนที่จะเห็นว่าเป็นของร้อนหายาก เพ่งความดีคือความรัก คือความพอใจคือความยินดี ติดใจอย่างนั้นแหละ ถอนไม่ออก นั่นเรียกว่ามันร้อน สอนให้พากันระวังถ้าหากก็ไม่อยากร้อนสอนให้ระวัง พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ถ้าจะอยากจะได้ความสุขต้องให้ระวังตัวนี้ซะก่อน ไม่ต้องให้ไประวังภายนอก ระวังตัวของเรานี่แหละ คนภายนอกหรือคนอื่นหรือสิ่งอื่นก็ตาม มันจะเป็นอะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องของเขา ถ้าหากทุกๆคนพากันระวังสังวรอย่างนี้ ทุกๆคนแล้ว มันก็สงบสุขเท่านั้นแหละที มันจะมีทุกข์มาจากไหน ต่างคนต่างระวังสังวรมันสุขเท่านั้นที เขาพากันเพลิดเพลินสนุกเฮฮา ทางตานี่มากมาย ทั้งหูก็มากมาย เสียงเพราะเสียงไม่เพราะครับตำพังเพลงด้วยประการต่างๆนั้นเรียกว่าทางหู ทางรูปทางตานั่นเรียกว่า ดูภาพยนตร์ดูหนังตะลุงลิเกอะไรต่างๆทุกอย่าง คนที่ดูนั่นตาต้องมองดู ส่งไปโน่นลืมตัว เข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจัง ลืมตัว <coughs> เลยเป็นทุกข์อยู่กับอันนั้น แต่เขาเข้าใจว่าเป็นสุข ความเป็นจริงมันทุกข์ในนั้น ทุกข์เพราะการลืมตัวนั่นแหละ มันทุกข์อย่างมากก็คือ ความหลงมัวเมาเนี่ย ทุกอย่างหนักที่สุด ทุกอย่าง ขนาดกลางก็คือว่าเหน็ดเหนื่อย เรื่องการนั่ง เสียเวลาทำมาหากิน เสียเงินเสียทอง มันนั่นทุกข์ ต่อมากัน ทุกหลายเรื่องหลายอย่าง <coughs> หาเงินหาทองมาได้ เอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็ยังไม่พอ เอาไปเลี้ยงตาอีกไปเลี้ยงหูอีก ทั้งตาทั้งหูก็กินไม่ใช่กินแต่ทาง ปาก มันก็เปลืองเลยสิ เงินเดือนมันจะมี มันจะพอใช้มาจากไหน <coughs> นี่แหละ พอเป็นที่นิทัศนะ สำหรับให้พิจารณา มันเป็นจริงไหมพระพุทธเจ้าท่านสอน ให้สำรวม ครั้นสำรวมได้แล้วนั้น มันจะเป็นจริงไหม จะเป็นสุขไหม <coughs> ไม่ใช่ไม่ให้ดู ดูเหมือนกัน มันธรรมดาตานี่มันเห็นหรอกรับอยู่ก็เห็น มันส่งออกไปเห็นหมดนั่นแหละ เรียกว่าตาใน ตามันต้องมีภายในภายนอก หูจมูกลิ้นกายก็ต้องมีภายในภายนอกเหมือนกัน แต่ให้สำรวม ระวัง พิจารณาเป็นของ ปฏิกูลเปื่อยเน่าพิจารณาให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นของไม่มั่นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เสวยทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะ มองแล้วมองเล่าเห็นแล้วเห็นเล่า ไม่แล้วไม่รอดเป็นสักทีนะเรียกว่ามันทุกข์ ไม่ได้เห็นก็คิดถึง มันชิบหายเสื่อมสูญไปก็คิดถึง นั่นมีมันก็ดีใจเสียใจอะไรต่างๆนั้นท่านว่า มันเป็นทุกข์อย่างนั้นเนี่ย เพราะมัน กลับกอกปีดปอกไปมาอยู่นั้น อันนี้ทาคราวนี้ทั้งหู ก็ทำนองเดียวกันนะ ฟังสิ่งที่เพราะ ที่จับอกจับใจ เพลิดเพลินยินดีพอใจ ไม่ระวังสังวร ถ้าระวังสังวรแล้ว ให้ดู ตัวใจตัวเดียว ใจคนที่ไปได้ยินนั่นน่ะไม่ได้ยินจากอะไร เสียงมันกระทบ เสียงก็เป็นได้สักว่าเสียง มันกระทบมันมีตนมีตัวอะไร แต่เราไปปรุงไปแต่ง เพราะว่าสนุกสนาน อย่างถูกเสียงกระทบกระทั่ง มันก็เป็นลมเป็นแรงไว้เฉยๆไม่มีตนมีตัวเลย แต่ไปเอามาคิดมากึกมากองมาพิจารณา อยู่นั่นเลยไม่หายสักที นั่นจึงค่อยเป็นทุกข์ ท่านให้ระวังสังวร คือให้พิจารณา อันนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงอันนี้ก็เป็นทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไป เกิดขึ้นไปเดี๋ยวดับมันหายไปไม่มีตนมีตัวได้หรอก กลิ่นค่ะนี่ กลิ่นนี่ก็เป็นของสำคัญเหมือนกัน ก็ไม่มีตนมีตัวเหมือนกันนะ มันมาตามลม ลมพัดมายังค่อย ถูกกลิ่น กลิ่นเหม็นกลิ่นหอม กลิ่นอะไรต่าง เมื่อถูกสัมผัส ถ้ารู้สึกว่า ถ้าชอบถ้าหอมก็พอใจ อยากจะได้ อยากจะดมอยู่เสมอเสมอ ถ้าไม่หอมก็ไม่พอใจ อยากจะปัดทิ้ง แต่ก็ปัดไม่ไป เพราะมันมาตามลม เราหายใจเข้าออกมันก็ไปตามลมมันสิลมหายใจเข้าออกมันเข้าตามลมมันสิ มันจะหนีไปไหน จมูกนี่ตั้งโง่ตาย เข้าอะไรไม่ดมก็ดมเหม็นหอมไม่ว่างนั่นน่ะ ดมหมด แต่ว่าจมูกไม่ได้โกรธนะไม่ได้เกลียดได้ ไม่ยินดีไม่พอใจ ไม่มียินดีพอใจหรือไม่พอใจอะไรหรอก ตัวใจต่างหากไปยินดีพอใจ ไม่ยินดีกับใจยินดีกับใจ จมูกมาเพียงแต่สูบกลิ่นเฉยๆคือสูบลมหายใจเข้าออกนะ เอากลิ่นของ คนอื่นมาเป็นของมาสิ่งอื่นมาเป็นของตัว มีพระองค์หนึ่ง ท่านไปเจริญธรรมนธรรมในป่า ถูกกลิ่นดอกไม้หอมหวนหรือสูบก็กลิ่นดอกไม้ เทวดาแล้วบอกว่า อุ้ยท่านขี้ขโมยนี่ เลยสงสัยว่าขี้ขโมยอะไรไปสูบก็กินเขาสิ ไปกินดอกไม้ขี้ขโมยดอกไม้อะสิ เทวดาสอนหนึ่งสอนพระได้ อันนี้ก็เป็นขี้ขโมยอีกเหมือนกัน ตาก็เป็นขี้ขโมย หูก็เป็นขี้ขโมยจมูกก็เป็นขี้ขโมย ก็สิ่งต่างๆเป็นของเรา โดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรสิ่งอื่นไม่รู้เรื่องอะไรนะ <coughs> รส คราวนี้ มีสัมผัสที่ลิ้น คันท่าว่าถึงรสแล้วมันมีหลายอย่าง รสภายนอกภายใน รสที่กระทบปลายลิ้นนั้น เรียกว่าชิวหาประสาท ประสาทที่ลิ้น ที่สัมผัสที่กาย เรียกว่า กายประสาท ก็เป็นรสเหมือนอันหนึ่งเหมือนกัน ที่สัมผัสด้วยใจ ก็เรียกว่ารสเหมือนกันผู้สัมผัส ธรรมทั้งหลายเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมา ทราบซึ่งก็ถึงจิตถึงใจสัมผัสภายใน นั่นเรียกว่ารส ธรรมชาติ รสธรรมชาติรสของพระธรรม คำสอนพระเจ้า ก็เป็นรสอันหนึ่งเหมือนกัน จึงว่าแล้วรสพระธรรมชนะเสียซึ่งรสทั้งปวงหมด เหตุที่พระองค์ให้สอนให้พากันระวัง คือไม่ให้ส่งไปตามรสภายนอก รสภายนอกมันของติดพัวพันมัวเมาของภายนอก มันไม่ได้เข้าถึงใจ รสพระธรรมนี่ ไม่มีอะไรหรอกที่จะกีดกัน เมื่อเกิดขึ้นในใจ อันนี้เป็นรสภายในแท้ รสภายนอกเป็นเหตุให้ติดให้พัวพัน มันติดแล้วมันเป็นของต้องแสวงหา รสชาติอันนั้น ให้ไม่ได้สัมผัสกับหลายลิ้นอยู่เสมอเสมอ ส่วนกายและกายนี่ ส่วนกายมันสัมผัสถูกต้องตลอดเวลาอย่างอธิบายให้ฟังแล้ว เย็นก็ดีร้อนก็ดี หนาวก็ดี สบายกายสบาย ไม่สบายกายก็ดี มันเกิดจากกาย มันมีสิ่งกระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลา ดินเหลือบยุง มุงหลามสารพัดทุกอย่าง ถูกเขาแล้วมันต้อง เป็นเหตุให้ เดือดร้อนวุ่นวาย ท่านจึงให้ระวัง ระวังอะไรยังไงระวังกาย ระวัง ที่ไม่สัมผัสรสภายนอกสัมผัสหรอก แต่ให้รู้เท่ารู้เรื่อง สิ่งเหล่านั้นของกระทบกันอยู่งั้น มันมีกายไม่ต้องมีสิ่งที่กระทบ จะหนีไปไหนพ้น แต่ให้ระวังสังวร คือให้พิจารณา ในตัวของเรา มันต้องกระทบกระเทือนในอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วดับไป เย็นร้อนอ่อนแข็งบาง ปีก็ หนาวซะจน แทบ จะเป็นเหน็บเป็นชา แต่มันหายไปไหนปีนี้ไม่มี ร้อนปีนี้ก็ร้อนเอาซะจน เหลือที่จะทนทาน เมื่อปีกลายนี่ก็ร้อนเหลือที่จะทนทานแต่มันก็หายไปอีกเหมือนกัน ให้ระวังสังวรใจนั่นต่างหาก ไม่ให้ไปผัวพันไม่ติด ในสิ่งเหล่านั้น บางคนที่เข้าใจว่า ไม่ให้ติดไม่ผูกพันยังไง ของกายของเราวันนี้ กายอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนอยู่เสมอ จะไม่ยึดไว้ไง มันยากคนที่ไม่ได้ภาวนามันยากยากที่จะเห็น การภาวนาเป็นแล้วรู้เรื่องแล้วพูดได้ง่าย กายไม่ใช่ของเราปล่อยวางเลย ทอดธุระทิ้งหมด มันกระทบกระเทือนมันก็จนไม่ปรากฏ ท่านพูดถึงเรื่องด้านภาวนา เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว ถึงออกจากภาวนามันกระทบกระเทือนก็พิจารณาอย่างนั้นอยู่ เป็นเหตุให้พิจารณาไม่ท้อถอยเป็นเหตุให้พิจารณา อยู่ตลอดเวลาให้มีสติทุกเมื่อ เพราะมันกระทบกระเทือนอยู่อย่างนั้น นั่นในกาย เรื่องให้ระวังกายให้รักษากาย รักษาจิตนั่น รวมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มารวมที่จิตแห่งเดียว ตาหูจมูกลิ้นกายเขามารวมที่จิตแห่งเดียว สำรวมที่จิต ให้ระมัดระวังสังวรที่จิต ไม่ยินดีไม่ยินดียินร้าย ในสิ่งทั้งปวงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันกระทบ ตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็ไม่เป็นพิษเป็นสง นั่นก็อยู่ในความสงบ นี่แต่พระองค์ให้พิจารณาอย่างนี้แหละ ให้คิดค้นอย่างนี้เลยรู้เรื่องอย่างนี้แหละให้เข้าใจอย่างนี้ ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ จึงจะได้ความสุข ไม่ใช่ระวังสังวรไม่ให้ดู ไม่ให้กระทบกระเทือน ตาหูไม่ ระวังไม่กระทบกระเทือน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ให้ระวังตรงใจนั้นต่างหาก คนเราหมดทั้งปวง หมดทั้งตัวอวัยวะทั้งหมดนี่ อยู่ที่ใจแห่งเดียว รักษาใจตัวเดียวแล้วก็หมดเรื่องกันไปสิ่งทั้งหลายแล้วนั้น จึงว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พาให้ระวัง ส่วนโลกทั้งหลายไม่มีสอนระวังเลย มีแต่ปล่อยตามเรื่อง เหตุนั้นมนุษย์ชาวโลก จึงว่าตายตายแล้วเกิดนับชาติไม่นับชาติไม่ถ้วน พระพุทธองค์เห็นเหตุอย่างนั้น จึงมาสอนพวกเรา ให้รู้จักระวังสังวรต่อไป มันจึงจะหมดภพหมดชาติ หากไม่หมดชาตินี้ มันก็ใกล้เข้าไป มีวันที่จะต้องหมด ภพหมดชาติในวันหนึ่งข้างหน้า เอาละอธิบายเท่านั้นนะ ตอนนี้ไปพระก็ตั้งใจ ทำความสงบ <coughs> การทำความสงบเบื้องต้น จะบริกรรมอะไรก็เอา จะบริกรรมอะไรก็ได้ พุทโธหรือสัมมาระหัง หรือยุบหนอพองหนอได้ทั้งนั้นน่ะ เมื่อนาปาสติมรณาสติได้หมด การล่อจิตให้เข้ามาอยู่เป็นสมาธิ นั่นจะใช้บริกรรมอะไรก็ได้ เป็นเครื่องล่อต่างหาก เหมือนเขา เอาเหยื่อล่อปลานั่น เอาเหยื่อติดเบ็ดไปล่อปลาให้มันกินเบ็ด <coughs> เมื่อปลามันกินเบ็ดแล้วเขาไม่ต้องการเหยื่อเขาต้องการตัวปลาต่างหาก คู่ภาวนาก็เหมือนกัน เอาคำบริกรรมอะไรก็เอาเถอะ จะภาวนาพุทโธพุทโธ แต่ให้จิตไม่อยู่กับพุทโธอันเดียว จิตเป็นของอันเดียว ไม่มีมาก คำที่ว่ามากนั่นคือมันจิตเร็ว เร็วยิ่งกว่า เร็วทีเดียว เร็วยิ่งกว่าแสงอีกครับมันจิตมันเร็วเหลือเกิน อุปมาเปรียบมันกับ แมลงวัน ที่มันเกาะอยู่หน้าทั่ง เอาค้อนมาตีลงแรงๆอ่ะนะ หน้าทั่งไอ้ค้อนกับทั่งมันถูกกับ แมลงวันนั้น ไอ้ที่แมลงวันแตกที่แมลงวันตายนั้นอะไรเช่น ก้อนหลังกัน มันเร็วถึงขนาดนั้น จิตก็เช่นนั้นเหมือนกัน <coughs> เมื่อจิตเข้ามาอยู่ในที่เดียวเรียกว่าจิตอันเดียวแล้วนะ นั่นแหละตัวสมาธิ ครั้งเมื่อจิตเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวแล้วนะไม่มีสองแล้ว มันแน่วนะก็พุทโธนะ ในพุทโธนั้นหรือว่าอรหัง หรือสัมมาอรหังอะไรก็ตามเถอะยุบหนอพองหนอก็ตาม มันหายไปหมดเลย มันยังเหลือแต่อันเดียวนั่น นั่นแหละจึงเป็นสมาธิแท้ <coughs> นี่จิตเบื้องต้นที่จะทำสมาธิต้องทำอย่างนี้แหละซะก่อน คราวนี้จิตมันไม่ใช่อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาบางทีอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงกลับมาของเก่านะ มาคิดมาส่งมาพิจารณามาปรุงมาแต่งตามเรื่องของน่ะ แต่หากว่าจิตนั้นมันต้อง ได้รับรสชาติของการทำสมาธิเป็นเอกคตาจิตแล้ว